ก็อีกไม่นานนี้เท่าไหร่ เราก็จะได้ อัญเชิญพระเดชคุณหลวงปู่ หวนคืนมาสู่โลกนี้ด้วยทองคำประดุจฝาแฝด ตอนนี้ทองในที่ลับที่แจ้งที่แห้งที่เปียกของเราถูกทำให้วิโรจน์ขึ้นแล้ว นี่จะโอ เห็นแล้วก็น่าชื่นใจทีเดียวนะจ๊ะ บุญใหญ่นี้จะเกิดขึ้น เอ่อเกิดได้เกิดขึ้นกับเราแล้วนะ บุญใหญ่นี้ได้เกิดขึ้นกับเราแล้ว เราเป็นผู้มีบุญแล้ว และเราก็ได้รับพระของขวัญคู่บุญเรานะ พระของขวัญนั้นของคู่บุญนะ เพราะเรามีบุญ เนื่องจากเราทำบุญ นี่ทำจึงมีมีแล้วก็มีของคู่บุญนี่ไง ให้เป็นเครื่องระลึกนึกถึงบุญ กระแสทานแห่งบุญนี้ที่เชื่อมต่อจาก พระเดชคุณหลวงปู่ ก็จะมาอยู่ในตัวเราเป็นบ่อกเกิดแห่งความสุข แล้วก็ความสำเร็จในชีวิตของเรานะจ๊ะ เราจะไปอยู่ดุสิตบุรีด้วยกัน นี่จ้ะ วงบุญวิเศษเขตบรมโพธิสัตว์ เพราะว่ามีสายบุญเชื่อมไปแล้ว ตอนนี้พระเดชคุณหลวงปู่ท่านอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นมหาสมณะเทวบุตร นี่นะจ๊ะ เป็นเทวบุตรที่เป็นพระนะ อืม อยู่อีกวงหนึ่งพิเศษ นอกเหนือจากสี่เขต ดังกล่าว คือเขตธรรมดาเขตอนิยตะโพธิสัตว์เขตนิยตะโพธิสัตว์และเขตพระอริยเจ้า ตอนนี้ก็จะมี เป็นเขตพิเศษ เฉพาะผู้ที่หมู่คณะที่มีภารกิจเกี่ยวกับเรื่องการปราบมาร เพราะว่า มารนี่แหละเป็น ผู้อยู่ฉากหลัง ของเรื่องวุ่นวาย ทั้งหมดเลยเนี่ย สรรพสัตว์แล้วก็สรรพสิ่งทั้งหลาย ตลอดแสงโกจวานนันจักรวาลเลย สันติภาพของโลกนี่จะเกิดขึ้นได้อย่างน้อยก็ต้อง สองวิธีนะจ๊ะ คือวิธีที่หนึ่งนี่ทุกคนในโลก ทุกคนในโลก ต้อง นำใจกลับมาสู่แหล่งสันติภาพภายในคือศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด แล้วก็เข้าถึงสันติสุขที่แท้จริง เข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว นี่เป็นเบื้องต้นแล้วความรู้สึก รักและ ปรารถนาดีต่อเพื่อนมนุษย์ก็จะเกิดขึ้นเอง เมื่อความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นพร้อมๆกันแล้วเห็นไหมจ๊ะสิ่งดีๆก็จะเกิดขึ้น แต่ก็ยังไม่พออีกภารกิจหนึ่งที่จะต้องทำคือ พวกที่ ได้เข้าถึงวิชาธรรมกาย ต้องไปสู้รบปรบมือกับพญามารนั่นนะนะ ต้องไปเอาตรงนู้นจ้ะ ต้องไปขจัดข้อขัดแย้งที่เป็นต้นเหตุ ถ้าเมื่อไหร่สองประสานนั่นแหละงานจึงจะสำเร็จได้ เพราะฉะนั้นอย่างไรเนี่ยมันเกิดขึ้นได้ ยากมาก มันมีแต่รบย่อยกับรบใหญ่นี่นะจ๊ะ รบปกติกับรบพิเศษเออคือยิงกันปกติอันหนึ่ง กับยิงพิเศษ <laughs> ยิงปกติก็ยิง ยิงกันทุกวันนะ อืม กับผู้ที่ไม่ได้เป็นศัตรูที่แท้จริง คือมนุษย์กับมนุษย์มารบกันเองทั้งๆไม่ได้เป็นศัตรูกันเลย ที่จริงเป็นพวก เดียวกันนะ แต่ยังไม่ได้มาเป็นพวกเดียวกัน
อ๋อ
เพราะพญามารนี่แหละ ตามทันไหม
ผ่านครับ
อืม เขาเป็นพวกเรานะแต่ยังไม่ได้มาเป็นพวกเรา
ครับ
นี่เพราะพญามาร มันไปขวางอยู่นะ
อ๋อ
ตามทันไหมเนี่ย
ผ่าน
เห็นหน้านั่งง่วงง่วงง่วงป่ะจ๊ะ
ไม่ง่วงครับ
อืมอืม
ม่วนครับม่วน
อ๋อ จริงๆแล้ว
ครับ
จริงๆแล้วนี่นะ เขาเป็นพวกเรานะ เป็นพวกเดียวกัน แต่ว่ายังไม่ได้มาเป็นพวกเดียวกัน แต่ดั้งเดิมมาเป็นพวกเดียวกัน
ครับ
ต่อต่อมาก็เป็นคนละพวกกัน
เออ
เออ นี่นะ ก็เพราะพญามารนี่แหละ divide and rule แบ่งแยกและปกครอง
ครับ
นี่แบ่งแยกภพ เป็นจักรวาลต่างๆนี่ เห็นไหม แต่เดิมนี่ แผ่นเดียวกัน
อ๋อ
นี่ แล้วก็ มีนี่นะ รู้จัก ปฐมมนุษย์ไหม
อ่ะเออ
เออ
ไม่รู้จักครับอยากรู้ครับอยากรู้จักครับอยากรู้จักครับ
เออ เออ ครูไม่ใหญ่ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
อ่า อยากรู้จักครับ
อืม เออเออนี่เนาะ
ใช่ครับ
อืม
นิดหน่อย
อืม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  เอาเอาเอาไหนก่อนอันนี้อันนี้อันนี้
ปฐมปฐม
อ่าก็ต้องคั่นรายการมั่งสิ